สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Korn นะอยู่กับ The King of Fighter AFK นะครับผมเกมแนวอ่า Idle นะนะครับผมก็ เล่นแบบชิวๆง่ายๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะจ๊ะ โอเคครับผมเข้ามาแล้วก็เนี่ยครับมันก็จะต่อสู้ เรื่อยๆเลยนะครับผมก็คือแบบออโต้นะเราไม่ต้องทำอะไรมากครับก็แค่กดรับรางรับรางวัล อ่าแค่นั้นเองนะก็แล้วก็เนี่ยอะไรนะดูเนื้อเรื่องกดเข้าไปครับผมมันก็จะแบบ พาเราไปที่นั่นนู่นนั่นนี่ เราสามารถอ่านได้นะมีภาษาไทยภาษาไทยนะครับผม เออหรือถ้าขี้เกียจดูก็ข้ามไปเลยก็ได้ประมาณนั้นแล้วก็จะมีแบบ เนี่ยมันบอกว่าให้กดอะไรเราก็กดตามนั้นเลยครับก็คือไม่ได้ยากอะไรมากมาย นะครับผมอ่ะอันนี้อย่างอันนี้ก็ไปร้านค้าอืม นะครับ มาแล้วแล้วก็แบบอะไรเนี่ยให้กดซื้อเพชรนู่นนั่นนี่ เออนะครับเป็นเพชรฟรีนะก็อย่าลืมมาเอา อย่าลืมมารับรายวันนะครับผมเนี่ยครับกดเสร็จก็เข้ามากดรับรางวัลต่อจัดการผู้บุกรุกนู่นนั่นนี่นะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วหนึ่ง น่าจะประมาณนั้นเห็นไหมแค่นั้นเอง เคลียร์ stage นู่นนั่นนี่นะครับอะไรเนี่ย สุ่มอ่าสุ่ม fighter ก็เปิดกาชานั่นแหละ นะฮะ ไปครับผมนี่ การเปิดกาชาเกมนี้ นะครับก็ ให้เปิดซะเยอะซะด้วย มาก็คือไม่มีอะไรเลย นะครับ อะไรทำนองนี้แหละ นี่มาแล้วก็คือ นะ นะ โอเคก็ ไม่น่ามีอะไรมากอย่างที่บอกครับก็คือกดคลิกคลิกคลิกเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าเราดูระบบอื่นกันบ้างดีกว่า นะครับเขาก็จะมีในเรื่องของตัวนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวเติมตังค์หน่อย ก็มาในเรื่องของการอัปเกรดตัวละครก็จะมีตัวละครให้เลือกนะครับผมซึ่งจากแรกก็จะมีไม่กี่อย่างหรอกบางทีก็เปิดกาชามาเนาะ น่าจะเป็นตัวละครจากมันก็ต้องเป็นตัวละครจาก King of Fighter นั่นแหละแต่บางตัวก็ไม่เคยเห็นเนาะ นะครับอ่ะเราก็มาเลือกใช้ในตัวหลักๆเอาแล้วกัน นะครับอ่าอันดับแรกก็คือจะเป็นนี่ อีโอรินะครับก็คืออัปเกรดตรงนี้ครับผมส่วนอันนี้จะเป็นการเลื่อนขั้นก็คือน่าจะได้ตัวซ้ำหรืออะไรหรือเปล่า ไม่ได้ไม่มั่นใจนะครับนะครับก็ปลด ไปเรื่อยๆนะครับส่วนอันนี้ก็จะแบบ รอด่านที่เท่าไหร่สามร้อยสี่สิบ นะครับก็โหดใช้ได้อยู่นะครับส่วนตรงนี้ก็คือเราจะรี นะครับเมื่อที่ว่าไม่ใช้แล้วเราก็รีนะครับเพื่อที่จะเอาทรัพยากรไปอัพตัวละครอื่นนั่นเอง นะครับ อ่า ตัวละครอื่นๆก็เหมือนกัน นะครับนี่ ชินโง นะครับ อะไรประมาณนั้นในเร็วหน้าเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นการจัดทีมนะครับตรงนี้ก็ การจัดทีมเนี่ย จะจัดได้ประมาณห้าตัวนะครับซึ่งก็กดแบบนี้เลยปุ๊บ เอาออกนะครับหรือเอาเข้า แค่นั้นเองแล้วก็จัด ได้ไหมเนี่ยจัดขยับขยายย้ายนู่นนั่นนี่ได้นะครับประมาณนี้ไม่มีอะไรมากหรือที่กดจัดอัตโนมัติไปเลยก็ได้ นะครับส่วนอันนี้ก็ ลองปลดล็อกแล้วกันนะครับอ่ะสมุดภาพครับผม ก็จะเป็น ตัวละครนั่นแหละในที่เราที่เราได้แล้ว เออนะครับแล้วก็สามารถน่าจะเข้ามารับรางวัลได้ นะครับ ปุ๊บ นี่รับรางวัลทั้งหมดอะไรประมาณนี้ เออนะครับ นะอ่ะโอเค ประมาณนี้ส่วนพวกทีม หลักๆยังไม่ออกเลยนี่ มีโอริร่างบ้าคลั่งด้วย นะครับนี่คนที่จำชื่อไม่ได้ละ เคียวในหลายๆร่างใช่ไหม <laughs> ไอ้ไมเชอรี่ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับสมุดภาพนะก็เข้ามา อ่า รับของรางวัลกันได้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอะไรเอ่ยกระเป๋าไหม นี่กระเป๋าครับผมแล้วก็สามารถนำมาใช้ของ ปึ้ง นี่ได้ตัวละครมาแล้วนะฮะ โอเค ประมาณนี้ นะครับส่วนนี้ก็ยังล็อกอยู่นิดนึง โอเคฮะตัวละครสีทองมาห้าตัวเนี่ยเราก็ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับเราใช้เลยตัวนี้ นี่ โอเคไหมอ่าประมาณนี้นะครับผม อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรส่วนอันนี้ก็จะน่าจะเป็นอ่า กิลหรือเปล่านะครับผมไม่ได้กดตกลงนะช่างมันอ่านี่น่าจะเป็นกิลเลยใช่ไหมเอาไม่ใช่เป็นดันเจียนครับต่างๆเอาไว้อัปเกรดทรัพยากรตาม ตามแบบนี้เห็นไหมพัฒนา fighter เก็บการ์ด สุ่มแลบมันก็ยังไม่ปลดล็อกแหละ ก็ด่านที่ร้อยกว่านะครับไปลองเล่นกันดูแล้วกัน <laughs> นะครับ ส่วนนี้ก็จะปลดล็อกอีกนานเลย นะครับอ่ะต่อมาเป็นในเรื่องของการเปิดกาชาปองนะครับ ก็จะมี fighter กับการ์ดอะไรตรงนี้ยังไม่เปิดนะ อืม นี่ อันนี้ก็ ยังไม่เปิดการสุ่ม น้องไมชิรานุยนะครับผมอ่ะเปิดกันเมื่อกี้ก็เห็นกันไปแล้วนะ เอาอีกสักรอบหนึ่ง มา ยู อาร์ ไหมเอ้ยไม่ใช่ชื่อนั่นแหละ อืมไม่มีครับ มา โอเคมีสีม่วงนะ นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับเฮ้ยมีการสอนอะไรขึ้นมานะฮะ อ่า dungeon เก็บการ์ด อ่ะลองไปดูก่อนสินะครับเข้าไปที่ dungeon เลยลืมบอกเวลาก็ลงไปที่ dungeon ก็ต้องแบบนี้นิดนึง กดจัดทีมด้วย นะครับนี่ก็ให้เขาจัดทีมอัตโนมัติไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็กดเข้าไปนะครับประมาณนั้น มาแล้วนะครับก็ไม่ได้อะไรครับก็มันก็ตู้ของมันเองตามปกตินั่นแหละนะไม่มีอะไรมากซึ่งก็ไม่ได้มีสคริปต์นะแล้วกดออกไปได้เลยเนาะ ใช่ไหม อ๋อมันหยุดการแข่งขันเลยเหรออ่าโอเคนึกว่าให้ออกได้ เฮ้ยนี่ เป็นไง อ่าอ่ะเรามีสคริปต์เพิ่งเห็นปึ๊บ จบจบไปครับผม นี่ เพื่อความรวดเร็วนะไม่ต้องมานั่งรอดูอะไรเยอะแยะมากมายเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับผ่านด่านมันก็จะแบบเหมือนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผ่าน stage นะครับเนี่ยเป็น stage ยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้เข้าไปดูได้แป๊บหนึ่ง นะครับผมอ่ะ โอเคมีอะไรต่อไหม อันนี้ก็มีอ่าส่งเนาะร้านค้าครับผม นี่ก็ประมาณนี้สามารถกด อะไรเนี่ย อืมดูโฆษณาได้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกเติมเติมตังค์ นะครับส่วนร้านรายวันก็ ประมาณนี้นะครับผมดูโฆษณาได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นร้านอะไรเนี่ย Special นะครับ ก็เติมตังค์นั่นเองครับ Special ไปเลย นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกจดหมายจดหมายนะการเพิ่มเพื่อน นะครับภารกิจ quest รายวงรายวันเนาะ ไม่น่าอยู่ตรงนี้หมด กดได้ไหม นะครับ ก็อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ผมกดตกลงอะไรไปไปก่อนแล้วกันนะครับ งงๆอยู่ ปึ๊บ อ่า อะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย มีให้กดตรงนี้ เปิบอะไรสักอย่าง อันนี้ก็อัพเลเวลนะครับผม เลเวลสุ่มอุปกรณ์นะครับ ประมาณนั้นก็สามารถกดสร้างได้ใช่ไหม ฮึบ พอเนี่ยอัพเลเวลนี่หว่า นะครับ ประมาณนั้น อืม อ่ะ ส่วนอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นเติมตังค์เหมือนกัน แล้วก็นั้นบนนี้จะเป็นโปรไฟล์เนาะ ซึ่งก็ยังเลเวลหนึ่งอยู่ดี นะครับ ก็ไม่รู้จะเพิ่มเลเวลยังไงตรงนี้ นะครับผม อ่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครชื่นชอบ King of Fighters อยู่แล้วก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับผม มันก็เล่นง่ายๆนะ ปล่อยชิวๆสบายๆเลย นะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ สำหรับเกมนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับผม ไปละ